สวัสดีครับ เจอกันวันเสาร์นะครับ วันนี้เอามีดแวงนะครับ เอาใส่ด้ามนะครับ มาใส่ด้ามนะครับนะ ก็คลิปที่แล้วนะครับขายมีดที่มันหลุดจองแล้วก็เนี่ยครับ หลุดจองแล้วก็ มีดต่างๆนะครับ พอดีมีมีดแวงอยู่4เล่มนะครับ มันเหลือมานะฮะ ก็เอามาขายพร้อมกันนะครับ ปรากฏว่าขายนะราคาถูกนะครับ เล่มละ500นะครับ ก็มี FC ของช่างแกะนะเยอะแยะเลยครับ สั่งเข้ามาโอ้โห สั่งเข้ามาเยอะเลยครับนะ มีอยู่ทีแรกมีอยู่4เล่มนะครับ ก็ไม่พอนะครับ สั่งมาเป็น 40-50 ลายเลยนะครับนะ ผมก็เลยสั่งให้ทีมงานมีดและดาบเมืองรถม้าของผมนะครับ ตีขึ้นมาอีกนะครับ ตีขึ้นมาอีกให้พอ กับความต้องการของ FC ช่างแกะนะครับ ก็ได้มานะครับชุดนี้ก็ได้มาประมาณ30เล่มนะครับนะ30เล่มนะครับ ก็พอส่งอยู่นะครับนะ ก็มีพี่ๆเขา ต้องการนะฮะมันเป็นมีดแหนบรถจิ๊บนะครับ มีดแหนบรถจิ๊บนะฮะ มีดแหนบรถจิ๊บนะครับคงทนแข็งคมนะครับนะคมนะฮะ แต่ว่าไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนะ4 มิล 3-4 มิลครับแหนบรถจิ๊บเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับแหนบรถจิ๊บ อันนี้นะครับ อันนี้คือแหนบรถจิ๊บนะครับ แหนบรถจิ๊บวิลลี่ของแท้นะครับนะ มันจะไม่หนานะครับนะ เป็นแหนบรถจิ๊บวิลลี่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แหนบรถจิ๊บรถสิงห์ทะเลทรายนะครับนะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่หนานะครับ ไม่เหมือนแหนบรถปิกอัพแหนบรถบรรทุกอะไร แต่ว่าความแข็งนี่มัน เป็นพญาแหนบนะครับนะ แหนบที่ว่าแข็งแล้วก็ทำมีดได้ดีเนี่ยแต่ว่ามันทำได้แต่มีดบางนะครับนะ ก็เอามาทำเป็นมีดแบงนะครับนะตัดแล้วก็ตีครับ อย่างเงี้ยนะ ตัดแล้วก็มาตีอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ แหนบรถจิ๊บเนี่ยที่ลำปางก็พอหาได้อยู่ครับ เพราะว่าเขาจะมีรถม้าไงครับเขาเอามาทำแหนบรถม้าเนาะ ครับตัวแหนบหูเนี่ยเขาจะเอา มาทำเป็นแหนบรถม้านะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับยังรับออเดอร์อยู่นะครับ จองมาได้นะครับ อันนี้พวกนี้ผมก็ใส่ด้ามมันก็เป็นไม้สักนะครับ ไม้สักทองเงี้ยฮะนะ ไม้สักเงี้ยไม้สักกึ่งเงี้ยครับนะ ครับแล้วก็เวลาผนึกเวลาใส่เนี่ยฮะอันนี้กั้นมันนะฮะกั้นมันก็ยาวขนาดนี้นะครับประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ ตอนแรกก็เผาให้แดงก่อนแล้วก็เสียบลงไปในด้ามมีดนะครับมันก็จะเป็น รูสำหรับอันนี้พอดีเลยครับพอดีสำหรับเนี่ยพอดีสำหรับ กั้นมีดนะครับเวลาเราจะผนึกนะครับ เราจะให้มันติดนะครับเราก็ ต้องเผานะฮะใช้ผนึกด้วยคลั่งนะครับนะ เผาก่อนเผาให้มันร้อนก่อนนะ เผากั้นให้มันร้อนก่อนถ้าไม่มี แก๊ส หัวตัดแบบนี้ก็เอาไปลนเตาแก๊ส หุงต้มที่บ้านก็ได้นะครับ ลนประมาณนี้ครับไม่ต้องเต็มนะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพอให้มันร้อนที่ว่าสามารถละลายคลั่งได้นะครับ ละลายคลั่งได้ก็โอเคนะครับเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้คลั่งตำมาแล้วนะครับตำเป็นผงมาแล้วนะ หยอดใส่เลยนะครับ หยอดใส่เลย นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะเนี่ยนะ พอมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วเนี่ย มันเดือดแล้ว มันจะปะทุออกนะครับแล้วไปโดนใส่มือใส่ขาเราเนี่ยโอ้มันร้อนมากนะครับ ร้อนยิ่งกว่าน้ำร้อนอีก ประมาณ 2-3 เท่านะครับถ้ามันกระเด็นนะครับมันปะทุออกมาแล้วมันกระเด็นใส่มือกันนะครับ มันจะติดแล้ว <laughs> ติดอยู่ที่ผิวหนังเรานะครับแล้วก็ แกะออกยากมันร้อนนะครับมันจะพองเลยแหละอันตรายนะครับ อันตรายก็กดลงไปแบบนี้ครับต้องระวังหน่อยนะครับเวลาเราใส่คลั่งเนี่ยเราไม่ต้องใส่ให้เต็มให้ล้นออกมานะครับ รูมันมีสมมติว่ารูมันลึกขนาดนี้นะใส่ประมาณสักครึ่งเดียวก็พอแล้วครับแล้วก็ตอกลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้นี่มันร้อนใช่ไหมครับมันก็ จะไปละลายข้างใน เลื่อยรูของกั้นเนี่ยครับนะ ถ้าไม่มีทางเหนือทางใต้ทางภาคกลางนะครับถ้าหาคลั่งยากนะครับถ้าหาคลั่งยากนะ เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นนะครับปล่อยให้มันเย็นเราก็เล็งให้มันตรงๆปล่อยให้มันเย็นมันก็จะแข็งตัวนะครับ ถ้าไม่มีคลั่งแบบนี้นะครับทาง ภาคกลางหรือว่าทางนู้นไม่มีคลั่งนะครับเอาพลาสติกก็ได้ครับถุงแกงนะครับนะ ถุงแกงนี่แหละ ถุงใส่แกงนี่แหละถุงขาวนี่แหละถุงพลาสติกนะยัดลงไปเลย ยัดเข้าไปในรูนี้ให้แน่นเลยนะครับให้เต็มรูแล้วก็เผานะฮะ เผากั้นเนี่ยเผากั้นให้ร้อนนะครับแล้วก็เสียบลงไปอย่างเงี้ยครับ พลาสติกมันก็ละลายก็ใช้ได้อยู่นะครับนะ ถ้าเป็นอีพ็อกซี่นี่มันแพงอีพ็อกซี่ชุดหนึ่ง90 บาทนะครับและอันนี้เวลาใส่นะครับเวลาใส่อีพ็อกซี่นะครับ เราต้องทำความสะอาดรูกับอันนี้ก่อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเป็น ไอ้ขับเมาเนี่ยแล้วก็ใส่ไปไม่ติดนะครับนะ อันนี้ก็พอมันร้อน พอมันได้ที่แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะแข็งแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ราคาเดิมนะครับซื้อมาได้อยู่นะครับนะ ซื้อมาได้อยู่นะฮะเล่มละ500 บาทนะครับเดี๋ยวไอชุดนี้นะครับผมทำมายังไม่ได้ทดสอบนะครับนะเดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามันจะ เทียบเท่ากับรุ่นพี่ๆมันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ ก็ไม่ใช่ลองอะไรอันนี้อะไรท่อนะมีไหนนะเดี๋ยวจะฟัน เดี๋ยวฟันเล่น ฟันเล่นกัน ครับ ก็พอใช้ได้นะครับนะ พอใช้ได้เนาะ ก็เป็นมีด ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ นะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับเอาไปฟันเหล็กนะมีดมัน ให้ซื้อไปฟันไม้นะครับนะ แต่ว่าเวลาเราพลาดพลั้งนะครับนะ พลาดพลั้งไปโดนใส่ เหล็กใส่ตะปูอะไรบ้างมันก็ทนกว่ามีดอื่นหน่อยครับเพราะว่าการชุบการตีแล้วก็เนื้อเหล็กมันดีกว่า มีดชาวบ้านเขาหน่อยว่างั้นนะครับความคมก็ ไม่เบานะครับนะพอได้เลยนะครับสำหรับมีดไปสวนไปไร่ไปนานะครับ ใช้ได้จิปาถะนะครับเรียกว่า อเนกประสงค์เลยล่ะนะครับคุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีดเล่มละ500นะครับนะ อันนี้ยาวตั้ง14 นิ้วนะครับนะ14 นิ้วเลยครับนะ เนี่ยครับ14 นิ้วเลยนะฮะ อันนี้ออกแบบมาแล้วก็ด้ามมันก็จะยาว ด้ามมันก็ยาว8 นิ้วนะครับ ทั้งตัวมันนี่ก็22 นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยออกแบบมาให้ชาวสวนลำไยนะครับ เวลาขึ้นไปบนต้นลำไยแล้วก็ดัดแต่งกิ่งไงครับนะ มันยาวนะฟัน ฟันแต่งกิ่งได้ พอๆกับดาบนั่นแหละนะ
อันนี้ขายราคาตกจองเลยนะครับ
อันนี้นี่ขายให้ FC ช่างแกะนะครับนะ
อ่า
ขายให้ FC ช่างแกะนะครับนะ ปกติเนี่ยผมจะขาย 600-700 ก็ไม่มีใครว่านะครับนะแล้วแต่นะแต่ว่าชุดเนี้ย ราคาหลุดจองมันแค่500นะครับก็จะขายนะครับซื้อมานะครับ ซื้อมาเป็นร้อยเล่มก็ขายราคานี้นะครับอันนี้500นี่ราคารวมส่งนะไม่ใช่ว่าอันนี้นะ ครับอันนี้ก็ได้เลยครับ นะ วางหน่อยนะพี่
หลบแล้วครับ
แว่นตาใสเปล่าล่ะ
ใส่แล้วครับ
เนี่ยครับ
โอ้มาจริงด้วย
ก็ทนทานนะทนทานแข็งแรงนะครับ มีดทุกอย่างนะของช่างแกะไม่ว่ามีดเล็กมีดใหญ่นะครับมีดแพงมีดถูกนะครับราคา 6-7 พันเป็นหมื่นหรือว่าหมื่นกว่านะครับหรือว่า 400-500นะครับ คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากันนะครับมาตรฐานอุตสาหะแกะนะครับนะครับไม่ต้องกลัวนะครับซื้อมีดผมไปนะฮะ รับรองคุณภาพทุกเล่มนะฮะ นะครับ ก็ซื้อมาได้นะครับนะซื้อมาได้นะครับซื้อมาได้ แต่ว่าซื้อไปก็เอาไปใช้งานจริงๆนะครับอย่าไปลองดีนะครับนะ เพราะว่ามีดเล่มหนึ่งเนี่ยความแข็งความคมเนี่ยมันอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะมีดเล่มหนึ่งเราจะเอาให้มันแข็ง จนสามารถที่จะตัดตะปูตัดอะไรได้นะครับ เราก็ ปรับคมมันเอาเองนะครับปรับคมเอาเองนะ แต่ว่าไม่แนะนำครับเอามีดนะฮะ ซื้อมีดไปฟันไม้นะครับนะไปฟันไม้ฟันไร่ฟันสวนถนอมใช้นะครับมันจะอยู่ถึงลูกถึงหลานเรานะครับ500 บาทนี่ครับทำแบบโบราณนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะ 0863780800 0810นะครับอันนี้เบอร์ไลน์ของช่างแกะนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 0899547220 อย่าลืมนะครับอันนี้รับจองอยู่นะครับนะซื้อมาไม่จำกัดจำนวนมันทำไม่ยากนะครับมันทำไม่ยากนะครับ แบบนี้มันเกือบจะเป็นมีดอยู่แล้วนะคิดดูนะครับทำวันหนึ่งก็ทำได้ 30-40 เล่มยังได้ เอานะครับช่วยกันนะคนเฒ่าคนแก่จะได้มีงานทำกันนะครับนะชาวบ้านชาวช่องนะครับก็จะได้มีรายได้นะครับช่วยไทยช่วยไทยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับนะ หายากครับวันนี้ขออำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ